สบายดีทุกคน มื้อนี้เรามีโอกาสเนาะ เข้ามาห้องนี้พี่น้อง เห็นบ่ เห็นหยังบ่ มีแก๊สบ่ มีแก๊สเจีย มีอุปกรณ์ยมยำเนาะ เต็มไปหมดนี่ เออ นี่แม่นห้องผลิตปึ้มอักษรนูนหรือว่าอักษรเบรล ให้กับคนพิการสายตาผู้ที่บกพร่องทางสายตาหรือว่าคนตาบอดเนาะ ที่ได้เรียนหนังสือหนังสือฮะเนาะ นี่ อันนี้เป็นเครื่องปริ้นเนาะเวลาเรา อานา เขียนอานาตัวหนังสือตาดีตัวหนังสือปกติอยู่ในคอมพิวเตอร์เนาะแล้วเราเอาคอม เอา ยู เอส บี มาเสียบใส่คอมอยู่ในนี่เนาะแล้วเราก็สั่งปริ้นอยู่นี่เนาะอันนี้มันเป็นเครื่องปริ้นเนาะ นี่ได้ทุกคนเด้อ เนาะแล้วเจียตัวนี้ก็มันจะเป็นหนังสือของคนพิการเนาะ มันจะเป็นอักษรเบรลออกมาเนาะ เอออันนี้มันเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเนาะ คือไฟอยากช็อตนี่ เนาะทุกคนเนาะในห้องเนาะ ใส่เนาะปึ้มเพิ่นเฮ็ด อันนี้มันแก๊สเป่าซื่อๆเนาะ เออแก๊สเจียนะเพิ่น อุปกรณ์อุปกรณ์เนาะ เราจะเอาปึ้มตำรามาจากกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาเนาะ เออ มาแล้วก็มาพิมพ์ พิมพ์เป็นหนังสือปกติแล้วก็จะมาเปลี่ยน ก็บ่ฮู้วิธีการเพิ่นเฮ็ดเนาะจะเฮ็ดอะไร เออแล้วก็มีแต่ว่ามาสั่งตัวนี้เป็นเครื่องสั่งปริ้นอักษรเบรลออกมาเนาะ นี่เนาะ นี่ เราก็ลักเข้ามาถ่ายทุกคนเลย บ่ได้ขออนุญาตเพิ่นซ้ำ ขออนุญาตในคลิปนี้ก็แล้วกันเด้อ เนาะเอาจะได้เพิ่นมาทัน <laughs> เอาไปเบิ่งปึ้มกันเลยเนาะอยู่ทางนอกพี่ อ่า ออกมานี่ ปั๊บนี่ นี่เป็นปึ้มอยู่ในตู้นี่เนาะ ที่เพิ่นได้ผลิตกันเนาะ ปึ้มอักษรเบรลได้นี่ นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะให้ทุกคนดูเนาะ นี่คือเป็นปึ้มนะ เออ อันนี้บ่ฮู้ว่าปึ้มหยังเดี๋ยวเราจะเอาออกมาอ่านเบิ่ง โอเค นี่เนาะ เดี๋ยว อ๋อนโยบาย สำหรับ สำหรับอย่างน้อนี่ สำหรับการ ອ່ານບໍ່ເປັນຊ້ຳ สำหรับการ ปกป้อง เออ ปกป้อง เด็ก อ๋อ อืมๆ และ อืม เฮาสิมาอ่านนี่ นี่เด้ทุกคน ปึ้มอักษรเบรลเฮาเป็นจั่งซี้เด้อ จักห้องแล้วเนาะผลิตมานี่กะ อ่า นี่เด้ เห็นบ่เฮาจะอ่านรูปนี่ นี่ เนาะทุกใบจะเป็นคือกันหมด โอเค เจอกันคลิปหน้า